าย
คันเว้นปริศนานะ เดี๋ยวนี้
อืม
ละมาเลยท่านบอกห้าเก้าเด้อ
เออ
แต่เรา
แต่ว่าสังเกตถ้าว่าท่านบอกเป็นปริศนานี่เลขกับเขาดีเหมือนกันเด้
อืม
แต่ว่าเป็นตัวกับเขาอีกเหมือนกันอย่างงวดก่อนนั่นเจ็ดหนึ่งสองเนาะ
อืม
แต่ว่าแปลกงวดนี้ท่านไม่ได้ให้เลขสามตัวยาย
มาให้สามตัวหรอก เงียบจ้อย
ท่านบอกแต่สองตัวนี่งวดนี้
ท่านบอกก็สองตัวงวดนี้
อืมแปลกเนาะงวดนี้
ท่านบอกว่าแต่ห้าเก้าเด้อ
ครับ
ซื้อไป
ปกติท่านจะบอกเลขสามตัวมาแล้วก็ให้ให้ตัดซื้อเอางี้นี่ยาย ก็จะงวดก่อนเนี่ย
ทักแล้วก็ท่านว่าอย่างนั้นเนาะก็พูดตามท่านเลยเอง
อืม บางทีแบบท่านให้สามตัวมาแล้วก็มันจะถูกในเลขสามตัวที่ท่านให้มานะ แต่งวดนี้ท่านให้มาสองตัวแบบไม่ต้องอันนี้เลยไม่ต้องให้
อืม
เอฟ ซี ยากนี่นะ
คือก่อนแต่ก่อนท่านให้สามตัวก็ตัดเอา
ครับ
อันนี้ท่านบอกไม่บอกสามไม่บอกสองเลยเนี่ย ห้าเก้า
อืม
อืม
ห้าเก้าเด้อห้าเก้าเด้ออย่างงี้นี่
เออห้าเก้าห้าเก้าซื้อไปโลดเด้อซื้อไปเด้อค่ะ
ห้าเก้าเด้อ อืม ครับ
มันว่างี้
อืม สุดแล้วแต่อารมณ์ท่านเราท่านท่านก็บอก
โอ้ยอารมณ์เราท่านพูดนะที่นั่นก็พูดดีที่บนก็พูดร้าย
ครับ อืม
พูดอย่างนั้นแหละ
ครับ อืม คนที่เสียส่วนมากจะออก บ้านเลขที่กับอายุก็ห้าศูนย์ผมว่ามีแน่อืมศูนย์ห้าก็ตรงกับเลขอาจารย์อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าของยายสายนั่นที่ว่าเคยฝันเห็นตาพร้อมนะมันชอบออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อืม
ที่ว่าคุณยายเคยฝันเห็นตาพร้อมน่ะ
เออเออ
หรือไม่ก็เข้าเลขของอาจารย์ที่ว่ายายปล่อยมาแต่ที่แรกนี่แหละ
อืม เออ
พองวดก่อนก็ฝันเห็นตาพร้อมดิก็เข้าตัวเลขอาจารย์หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งนี่
อืม อืม
อืม ส่วนตัวนี่ยายชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
ชอบเลขแต่พ่อไหม
อ๋อชอบเลขตาพร้อม
อ่า
มันฝันเหมือนเป็นจริงเลยนี่ยาย
เออฝันเห็นแต่ชอบไป
เออเพราะว่ายายก็ไม่เคยฝันเห็นแกทีแต่แกเสียชีวิตไป
เออก็มันหน่อยที่จะฝันเห็นน่ะ ถึงจะฝันนี่ระยะนี่แหละฝัน
อืม
เอ็งพูดแต่ว่าแกก็เลยฝันไป
เป็นก็เองขอแกแล้ววันเนาะ
เออถึงจะเอ็งคอแกว่า
ครับ เป็นก็ขอแกแล้วว่าแกก็เลยตามบอกแล้วว่า
เออก็เลยฝันไป
ครับ
ที่บอกยังไงก็ไม่รู้ที่กันแหละเนาะก็ มันมีเลขอย่างงี้ก็บอกอย่างงี้ไป
เออ
เออ
ยายยายเอาเลขศูนย์ห้ากับศูนย์หกไปไปทับนี่ยายก็เลยฝันเห็นตาพร้อม
เออ
อ๋อ เพราะว่าตอนต่องวดยายปล่อยมาศูนย์ห้ากับศูนย์หกเนาะ
อืม
อืม ยายชอบอันตัวไหนเจ็ดแปดนี่หรือว่าสองสี่เจ็ดเลขตาพร้อม
อันสามตัวก็ชอบสองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
เอออันสองตัวก็ชอบเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละ
อืมเจ็ดแปดแปดเจ็ด
เออ
แต่ว่าเลขอาจารย์นี่ก็ทิ้งไม่ได้เนาะยายเนาะเพราะว่าอาจารย์ท่านก็แม่นคือกัน
ทิ้งไม่ได้ดอกอาจารย์ท่านเคยบอกถูกเลย
อืมครับ สาธุเนาะขอให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภเนาะยายเนาะ
เออ โอ้ยได้โชคได้ลาภให้โชคให้หมานไป
ครับ
ลูกหมานอาหารมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป
ครับ แต่ว่าถ้าว่าท่านอาจารย์นี่ท่านบอกแต่เนิ่นๆแล้วก็คือว่าหลังๆนี่ท่านก็ไม่บอกเพิ่มหรอกเนาะ
ไม่บอกหรอกเงียบ
อืม
บอกแค่นั้นแหละ
ครับ ยกตัวอย่างเช่นบางงวดเนาะที่ว่าท่านเนิ่นๆท่านไม่บอกท่านก็ไปบอกอันหลัง
กันก็อาจารย์หนึ่งสั่งก็ว่าแปดเจ็ดคือกันอาจารย์หนึ่ง
ๆอ๋ออาจารย์อีกท่านหนึ่ง
อ่ะ
ท่านบอกแปดเจ็ดเหมือนกันตรงกับเลขอายุตาพร้อม
อ่ะเออ
อืม
อาจารย์เทศไปเมื่อกี้
อ๋อ
แปดเจ็ด
ครับ แสดงว่าเลขแปดเจ็ดนี่ก็ดังคักเลยนะยาย
จักก็ว่าอันอีกเพราะว่า
เออ ครับแต่ว่างวดนี้ท่านก็แปลกเนาะท่านให้มาท่านให้เลขสองตัวมาท่านไม่ได้สามตัวมา
อืมอาจจะสองตัว
อืมครับ ความจริงเนี่ยท่านจะต้องมีเลขสามตัวหนึ่งหางเนาะแล้วก็มีเลขสองตัวอีกสองหางงี้นะแต่งวดนี้ท่านเน้นสองสองตัวอย่างงี้นะ
เออ อืม สองตัว เน้นสองตัวเลย
อืม ครับ
นั่น
ตัวเลยนี่ยาย
บอกเป็นตัว สามคำห้าเก้าเด้อ
ห้าเก้าเด้อ
เออท่านั้นแหละ ไม่ว่าไอ้อีกหรอก
เกะ อ๋อเวลาท่านเทศน์นี่ท่านพูดใส่ไมค์ใช่ไหมยาย
ใส่ไม้เลยท่านก็พูดเรื่องเรื่องห้าเก้าเลยว่ะ
อ๋อครับ งวดนี้ท่านมาแปลกเนาะยายเนาะ
มาแปลกทำไมเคยพูดมากก็พูดน้อยๆใจเอง
อืม
ห้าเก้า
บางงวดนี่ก็แบบพูดแบบจับใจความไม่ได้เนาะยายเนาะ
เออ
ครับ งวดนี้ท่านบอกบอกเป็นตัวเลย
บอกเป็นตัว
อ๋อ
แต่ก่อนท่านให้ปริศนาเบิ่งไอ้เบิ่งอันนี้ท่านห้าเก้าเด้อ
ครับ ครับ บางงวดก็ให้เป็นปริศนา
ว่า เออบางงวดแกก็ให้ปริศนาบางงวดแกก็บอกตรงๆว่าห้าเก้าเด้อ คือไปโลดว่ะ
มันออกเองมัน มันเด้งออก อืม มันออกเองมัน เมื่อกี้ทางช่องก็ขัดข้องนะครับผมขออภัย เอฟ ซี เนาะ เมื่อกี้ช่องมันเด้งออก อืม ที่นี่ล่าสุดเลยใช่ไหมยายที่ว่าท่านบอกห้าเก้านี่
เออ
อ๋อ
บอกห้าเก้าทีเดียวสั่นแหละ
ครับ
หายไป
ครับ
ท่านบอกเมื่อวานนี่
โอ้ท่านบอกเมื่อวานนี่ยาย
บอกเมื่อวานนี่
อืม
อ่า เมื่อคืนท่านก็มาท่านก็ไม่พูดหรอกท่านก็บอกแต่เมื่อวานทีเดียวท่านแหละ
อืมอันท่านผู้ชมว่า เอฟ ซี ว่าห้าห้าเก้าอัน
อ๋อ
อืมแต่ว่าอันที่ท่านบอกต่องวดมานี่ท่านบอกศูนย์หก ศูนย์ห้ากับศูนย์หกแน่นอนยาย
เออ
อืมท่านบอกมาสองตัว
อืม
ทีนี้ไอ้รอบล่าสุดนี่ท่านบอกห้าเก้า
ห้าเก้า
อืม
ท่านบอกว่าห้าเก้าเออแต่แต่เมื่อวานนี่ก็เลิกไปเลยเลยไม่มาอีกดอกท่านไม่บอกอีกดอกท่านมาแล้วท่านก็ไม่พูด
ครับ ครับ ครับ
เมื่อคืนท่านก็มาท่านไม่พูด
ครับ
อืม
อืมแต่ว่าสังเกตดีๆเนาะยายเนาะ
เออ
บางงวดนี่ท่านบอกเป็นปริศนา
เออ
บางงวดนี่ท่านจะบอกเป็นเลขอ่า เอฟ ซี ว่าซื้อห้าสามแทนห้าเก้าแล้วศูนย์ศูนย์หกกับศูนย์ห้านี่อันไหมครับท่านผู้ชมอืมส่วนตัวนี่ยายยายชอบตัวไหนที่สุดครับ
ไอ้ก็ชอบที่อาจารย์บอกไอ้ห้าเก้า
อืมตรงทะเบียนรถพอดีเลยศูนย์ห้าเก้า
เออ
อืมครับแต่ว่ายายก็ฝันแปลกด้วยนะงวดนี้ไม่ใช่มันจะมีศูนย์นี่ยายฝันเห็นแต่ตาพ่อมนี่นะ
ก็ยังว่าเนี่ยวันนี้จะพร้อมกูกลัวศูนย์แล้วก็ไอ้เฮ็ดตะไคร้จุ๋มดายาก็จิตตีเป็นศูนย์อย่างนั้น
อืมแต่ว่าอันลัทธิของยายสายเนี่ยงวดนั้นที่ว่าฝันเห็นตาพร้อมเป็นงวดแรกเนาะมันก็ออกศูนย์เก้า
เออ เออ
ศูนย์เก้าศูนย์หกงวดนั้นน่ะ
อืม
ที่ว่ายายปล่อยเลขเป็นงวดแรกฝันเห็นตาพร้อมที่ไรเหมือนเหมือนแบบจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนาะยายเนาะ
เออ
ประกอบกับฝันว่าได้แต่งตัวสวยดา
ไอ้แต่งตัวอย่างว่า
ได้แต่งตัวดา อืม
แต่งตัวชุดแต่งชุดไทย
แต่งชุดไทยเลยนี่ยาย
เออแต่เสื้อลูกไม้สีชมพูจักที่ไปไหนก็เลยไม่รู้เรื่องหรอกรู้ว่าแต่แต่งตัว
อืมครับ
เออขนาดเองฝันเนี่ยก็รู้สึกสันสันจังอันนี้สองคืนมานี่ก็เลยไม่ฝันอีกก็ฝันจากนั้นก็เลยหายไปอีกเลยไม่ฝันหรอก
ครับ อ๋อ ครับ ครับ แล้วในความฝันนี่ตาพร้อมแกได้บอกอะไรไหมยาย
แกไม่บอกไอ้ดอกแกก็บอกแต่อายุแกเท่านั้นแหละ
ครับ
แกไม่พูดของแก
อืม ก็คือว่ายายคิดว่าที่ตาพร้อมเหตุผลที่ตาพร้อมแกมานี่เหมือนแกจะมาบอกอะไรสักอย่างเนาะเพราะว่าแกมาย่ำเด้
เออ แกที่มาอย่างไงก็ไม่รู้ก็แก
อืม
เองก็รู้อยู่แล้วเนาะเพราะซอแกก็
ครับ
อายุแกตายก็จำอยู่เลยก็เขียนไว้ก็
ครับ พอแกมาย่ำเนาะ ครับแนวทางของอาจารย์ของคุณยายสายนะครับผมที่ได้มาล่าสุดนะครับเพิ่มมาห้าเก้านะครับส่วนสองสี่เจ็ดกับแปดเจ็ดเป็นเลขความฝันของคุณยายนะครับผมแล้วก็เก้าหกห้าเป็นความฝันแต่ต่องวดนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ